โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปรับ free item นะครับ นั่นก็คือกระเป๋าผีน่ารัก ซึ่งเป็นเซตในฮาโลวีนนะครับ ไป เราจะพากันไปดูนะครับ ว่าจะไป map ไหนกัน เดี๋ยวทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้ล่างนะครับ พอมาถึงปุ๊บเรากดเข้าไปเลยนะครับ อ่าบอกตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ จะต้องไปทำทำคู่มือเริ่มต้นของแบบนี้ก่อนนะครับ พอทำเสร็จแล้วเราก็กดเข้ามาที่ quest นะครับ เราก็กดเลื่อนเลื่อนดูว่า quest ของเรามีอันนี้อยู่หรือเปล่า พอมีอยู่ครับแล้วกดเข้าไปที่ map แล้วกดเข้าที่แผงเมืองและเมืองนะครับ พอกดเข้าไปแล้วรอรี พอมาถึงหน้านี้ปุ๊บแล้วก็เดินตามทางไปเลยนะครับ แล้วเราจะได้พบกับแผ่นป้ายนี้ แผ่นป้ายนี้ครับก็จะบอกรายละเอียดว่าว่า item ถูกรับไปแล้วกี่ชิ้นนะครับ และหลัง quest เสร็จแล้วต้องกลับมาที่ป้ายนี้นะครับ ต่อไปเราไปที่ประตูสีขาว พอมาถึงหน้าแบบนี้ครับ เราก็เดินไปเพื่อที่จะหาเก็บลูกอมฮาโลวีนนะครับ อ่าลูกอมฮาโลวีนมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ มันจะมีอยู่ทั่วทั้ง map เลย ไม่ต้องกลัวครับว่ามันจะไม่พอ สิบห้า อัน มันมีมากกว่า สิบห้า อันนะครับ อ่าเราก็ตามเก็บไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมมาตัดไปตอนให้ครบ สิบห้า อัน อ่า อันนี้เราครบ สิบห้า อันนะครับ แล้วเราก็ต้องมา กดออกครับ เพื่อที่จะ กดเข้าใหม่เพื่อที่จะไป re quest นะครับ พอเราเข้ามาแล้วครับ เราต้องกดเข้าไปที่ตำแหน่งนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปในเมือง city นะครับ อ่าพอเราเข้ามาถึงในเมือง city ครับ เราวิ่งเข้าไปเข้าไปเพื่อที่จะไปหาตรงป้ายนะครับ แต่อันนี้คือของผมมากดรับไปแล้วนะครับ ถ้าของเพื่อนๆยังไม่ได้กดรับ มันจะขึ้นตรง item เรียกร้องครับ ให้กดสีฟ้า พอกดสีฟ้าแล้ว item มันก็จะเด้งขึ้นมาให้กดรับนะครับ ถ้าเรากดรับอะไรเรียบร้อยครับ เราก็ออกไปเช็ค item ของเราว่ามันเข้ามาในตัวยัง มันจะอยู่ตรงส่วน item เสริมนะครับ ด้านหลัง พอใส่แล้วครับ รูปร่างมันก็ประมาณนี้ครับ ยันไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ See you พบกันใหม่ครับ